บริษัท GED และบจ.ดีคอลเจน กับโครงการชีวิตดีมีสุขครั้งที่ สี่ และครั้งนี้เราอยู่กันที่มูลนิธิกระจกเงา กับภารกิจเติมเต็มทั้งร่างกายและหัวใจ เพื่อมอบรอยยิ้มและพัฒนาชีวิตให้กับผู้ที่ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะ โดยโครงการชีวิตดีมีสุขมี สาม ภารกิจหลักคือ อิ่มดี สุขภาพดี ชีวิตดี และหนึ่งในภารกิจหลักสำคัญ คือการสนับสนุนคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งตลอดระยะเวลากิจกรรมที่ผ่านมา เราได้มีการจัดกิจกรรมจุดให้คำปรึกษาในการหางาน โดยมีโครงการจ้างวานค่าของมูลนิธิกระจกเงา เป็นโครงการจ้างงานเพื่อให้ผู้ที่ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะได้มีรายได้ และเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตนเอง และวันนี้เรามีตัวอย่างของผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะในโครงการจ้างวานค่า ซึ่งปัจจุบันได้มีการพัฒนาไปสู่การยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ผมทำงานอยู่ที่โครงการจ้างวันค่าเป็นช่างซ่อมพัดลมครับ ก็เปลี่ยนชีวิตเลยครับการเงินก็ดีขึ้น
แม่บ้านจ้ะป้าอยู่บ้านดูแลคนป่วยเฉยๆถ้าคุณมาทำงานที่มูลนิธิกระจกเงานะที่เนี่ยเราสามารถจะขออุปกรณ์คนป่วยก็ได้
เป็นแม่บ้านส่วนกลางพอฝนตกไปนอนใต้สะพานเอาเสื้อผ้าไปซักเราก็บอกว่าอยากทำงานชีวิตก็ดีขึ้นมีที่อยู่มีเงินใช้
ทางบริษัท GED และบจ.ดีคอลเจน กับโครงการชีวิตดีมีสุขได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการมอบโอกาสทางอาชีพ มอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคม เราห่วงใยและใส่ใจ พร้อมให้ความสำคัญกับผู้คนในสังคมไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เพราะเราเชื่อว่า สุขภาพที่ดี เริ่มต้นจากใจที่ดี แม้อากาศจะเปลี่ยนแปลง แต่ความตั้งใจในการทำความดีของดีคอลเจนไม่เคยเปลี่ยน